สัญลักษณ์ของทางหลังบ้านแล้วนะคะ ส่วนกลางกรุงของเราก็มีด้วยนะเนี่ย กำลังเบ่งบานเลยนะคะ สวัสดีค่ะ FC ทุกท่านยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องหลังบ้านทนายลุงพลนะคะ ตอนนี้เราก็อยู่ที่สวนกลางกรุงนะคะ ตรงนี้ก็เป็นเรือนรับรอง แขกอีกที่หนึ่งนะคะ แต่อันนี้จะเป็นแบบ Open Air ไม่มีแอร์นะคะ จะมีแค่พัดลม ที่ทำให้เรามีความรู้สึกเย็นได้นะคะ ก็ เวลามีแขกหรือมีงานที่ทำบุญอะไรอย่างเงี้ยค่ะ แล้วก็ เอาไว้รับรองแขก ที่มาเยี่ยมเรา นะคะ อยากจะมาดูสวนดูอะไรอย่างเงี้ย เราก็มีที่นั่งให้นั่ง มีห้องน้ำ มีอะไรอำนวยความสะดวกทุกอย่างนะคะ เดี๋ยวเราจะให้ดู เรือนรับรองนะคะ เป็นห้องเป็น Open Air นะคะ ลักษณะ เป็นแบบไหน FC ที่ผ่านไปผ่านมาก็แวะเข้ามาเยี่ยมชมกับเราได้นะคะ เอาไปดูเรือนรับรองกันนะคะ เป็นที่รับรอง แขกนะคะ เวลา เรามีงาน ทำบุญอะไรอย่างเงี้ย เราก็จะมาตรงนี้ได้นะคะ เป็นแบบ Open Air ชมสวนไปด้วยค่ะ ตอนนี้จะเป็น ช่วงเกือบเที่ยงนะคะ มันก็จะ แดดก็จะร้อนนิดนึงนะ นี่นะคะ เราก็จะมีห้องน้ำสำหรับ แขก ที่เข้ามาใช้เรือนรับรองตรงนี้นะคะ ก็จะมีห้องน้ำอำนวยความสะดวกสบายให้นะคะ บรรยากาศ ที่หนึ่งนะคะ ตรงนี้ก็จะมุงด้วยสแลน นะคะ FC ที่อยู่ใกล้ๆเราตรงนี้นะคะ แวะมาเยี่ยมมาทักทายเราได้นะคะ เขามานั่งเล่นพักผ่อนได้ มีกระท่อมน้อยด้วยค่ะ ภายใน เรือนรับรอง Open Air นะคะ ก็จะมีเก้าอี้ไว้นั่งนะคะ เนี่ย คนใครที่ผ่านไปผ่านมาแวะมานอนพักผ่อนตรงนี้ได้นะคะ ถึง ตอนนี้จะเป็นช่วงใกล้เที่ยง แต่ก็ยังมีลมเย็นนะคะ เย็นสบายสบายลมพัดให้เราได้แบบมีความรู้สึกว่าเย็นอบอุ่นนะคะ เย็นมากๆ ถึงจะแดดร้อนแต่ว่าก็ยังมีลมนะคะ มีลมเนี่ยค่ะ เป็น ให้เรามานอนพักผ่อนได้นะคะ ก็มีตู้น้ำ ให้ดื่ม คือทุกอย่างเราอำนวยความสะดวกไว้หมดแล้วนะคะ เป็นไงบ้างคะ FC หลังบ้านทนายลุงพลได้พาชมสวนกลางกรุงแล้วก็เรือนรับรองแบบ Open Air แล้วนะคะFC ที่ผ่านไปผ่านมา แล้วก็ FC ที่อยู่ทางไกลถ้ามีโอกาสได้ผ่านมาแถวนี้นะคะ อยากจะแวะมา หาเราก็แวะมาได้นะคะ ถ้ามาตาม GPS ให้พิมพ์ว่าตลาดกีบหมูนะคะ แล้วก็ทางเข้าบ้านเราก็จะมองป้ายสำนักงานนะคะ จะมองเห็นป้ายธรรมรังสี เราจะอยู่ในถนนสุเหร่าคลองหนึ่งนะคะ หรือถ้าเรียกภาษาแบบ ทั่วไปก็จะเรียกว่าถนนกีบหมูนะคะ เพราะว่า ในย่านนี้จะมีพวกแรงงานนะคะ จะมีแรงงานที่เขามาจาก ทาง อีกฝั่งหนึ่งนะคะ เป็นแรงงานที่เข้ามาทำงาน อยู่แถวนี้นะคะ อยู่ในกรุงเทพอะไรอย่างเงี้ย ก็จะเยอะ มาหาเราได้มาทักทายกันได้นะคะ สำหรับวันนี้นะคะ ก็จะมีการประชุมรวบรวมข้อมูลนะคะ ที่เราได้ลงพื้นที่เมื่อวาน ท่านทนายแล้วก็ทีมทนายของเราจะประชุมกันในช่วงบ่ายนะคะ เพราะว่าช่วงเช้าบางท่าน พักผ่อนจากเมื่อคืนเสร็จแล้วตอนเช้าก็ต้องไปทำงานต่อก่อนนะคะ แล้วเวลา เราก็ได้ นัดกันในช่วงบ่ายเพื่อที่จะมาประชุมนำข้อมูลที่เราได้ลงพื้นที่เมื่อวานนะคะ มารวบรวม มาเก็บ ข้อมูลกันในช่วงบ่าย แล้วก็จะมีต่อด้วยการรับประทานอาหารมื้อเย็นร่วมกันนะคะ ได้พูดคุยกันไปด้วย วันนี้หลังบ้านทนายลุงพลก็จะพา FC ทุกท่านเข้าสวนนะคะ มาดูผัก เพราะว่าเราทิ้งสวนไป2วัน เราจะมาดูว่าผักมีอะไรบ้างนะคะ ให้เราได้เก็บให้เราได้ นำไปประกอบอาหารให้กับท่านทนายแล้วก็ทีมงาน นะคะ ได้รับประทานกัน ก็เห็น FC ของเรานะคะ ต้อนรับเราก็ดีใจแต่ในตัวของหลังบ้านเองก็ดีใจนะคะยูทูบเบอร์แล้วก็ FC ของเราทุกคนเป็นกันเองนะคะ เป็นกันเองให้ความสำคัญกับเรานะคะ เรามากลับมากรุงเทพก็ คิดถึงนะคะคิดถึงเหมือนแบบ เราเจอกันในช่วงเวลาที่แป๊บๆแทบ คือยังไม่มีเวลาที่ได้พูดคุยกันนะคะยังไม่มีเวลาที่แบบว่านั่งคุยกันอะไรอย่างเงี้ยแต่มีความรู้สึกว่าทุกท่านที่อยู่ที่นั่นเป็นกันเองมากๆนะคะเรากลับมาก็คิดถึงเหมือนกันนะคะ เหมือนอยู่บ้านตัวเอง เหมือนยังไงอะ ฟ้าส่งให้เรามาเป็นพี่น้องกันยังไงอย่างนั้นเลยนะคะมีความรู้สึกว่าเรากลับมาแล้วเราคิดถึงทุกท่านที่อยู่ที่บ้านกกอกนะคะ ทุกคนก็ดีใจแล้วก็ ภูมิใจนะคะที่เห็นการต้อนรับ นะคะทางหลังบ้านทนายลุงพลก็ขอเป็นตัวแทนนะคะเป็นตัวแทนของท่านทนายแล้วก็ทีมทนายนะคะ ขอขอบคุณนะคะ FC ขอบคุณ ยูทูบเบอร์แล้วก็ผู้ติดตามของเราทุกคนนะคะที่เป็นห่วงการเดินทางของเราทั้งต่อขาไปแล้วก็ขากลับนะคะ ทุกคนก็เหน็ดเหนื่อยแต่จิตใจก็สู้นะคะการทำงาน ก็หลายๆอย่างนะคะ ก็อยากจะฝากขอบคุณ FC นะคะแล้วก็ขอบคุณที่ให้กำลังใจกันนะคะมาตลอด ที่เราได้รู้จักกันนะคะ เดี๋ยวเราจะพา FC ไปเข้าสวนกันก่อนนะคะตอนนี้ไปดูว่ามีผักอะไรบ้างที่จะนำไปประกอบอาหารมื้อเย็นให้กับท่านทนายและก็ทีมงานนะคะเดี๋ยวเรามาดูกันว่ามื้อเย็นเรา จะ มี เมนูอะไรบ้าง เดี๋ยวจะลงคลิปให้ FC ได้ดูกันนะคะไปเราไปเข้าสวนเก็บผักกันนะคะ เราจะมาเก็บบวบก่อนนะคะ นี่ เก็บบวบนะคะแล้วใกล้แล้วโอ้ย ดูนะคะ ใกล้จะได้ กินกล้วยเครือนี้แล้วนะ ใหญ่มากเลยค่ะ เราเก็บบวบมา เสร็จแล้วนะคะดูมะนาว มาโอ้ มะเขือ ฝั่งนี้ก็มีมะเขือนะคะ ผัก กำลังขึ้น เราจะพามาเก็บคะน้านะคะ เราจะถอนเอาเลยนะคะเดี๋ยว เราไม่ตัดนะคะเพราะว่า พอเราเก็บหมดแปลงแล้วเราก็จะ ลงใหม่นะคะนี่คะน้า เมนูมื้อเย็นเราจะเป็นอะไรนะคะ เรายังคิดไม่ออกเรามาดูผักก่อน เนี่ยต้นจะประมาณนี้นะคะคะน้าต้นไม่อวบไม่ใหญ่อะค่ะ เพราะว่าเราไม่ได้ใส่ สารเคมีนะคะ ก็ได้คะน้าแล้วนะคะ1 กรัม ต่อไปเราก็จะไปเก็บผักกวางตุ้งนะคะ เนี่ยโอ้ยเราทิ้งไป2 วันผักเราขึ้นงามแบบนี้แล้วนะคะ FC เนี่ยอันนี้มีดอกแล้วนะคะ ต้นไหนที่ กินเก่งก็จะโต ประมาณนี้นะคะ เราจะเก็บ กวางตุ้ง1 กรัมนะคะ เลือกอันนี้ก็จะเลือกต้น อวบๆเหมือนกันนะคะต้นที่เขายังไม่โตก็ปล่อยให้เขาโตก่อน เดี๋ยวเราค่อยมาเก็บกันนะ เราได้กวางตุ้ง1 กรัมแล้วนะคะเราพอแล้ว วันนี้เราก็จะเก็บคะน้ากับกวางตุ้งนะคะผักบุ้งเราเก็บไม่ได้เนี่ย กำลังงาม ยังกินไม่ได้นะคะมันต้นยังเล็กอยู่เลย เดี๋ยวเราแวะมาดูถั่วก่อนนะคะ โอ้ยพี่น้อง คลิปที่ผ่านมามันเป็นดอกอยู่ ออกลูกแล้วจ้า เนี่ย ออกลูกแล้วนะคะจะได้เก็บกันแล้ว อีกฝั่งหนึ่งนะคะ อีกแปลงหนึ่งอยู่นู่น โอ้ยออกเยอะเลย เราจะพาแวะมาดูมะนาวนะคะ โอ้ย ดีมากเลยบรรยากาศเป็นใจแดดหบไม่มีแดดแล้วนะคะ ข้างล่าง กระถางมะนาวก็จะปลูกเป็น มันนะคะ เดี๋ยววันหลังเราจะพามาขุดมันกันอีก นี่นะคะผักที่เราไปเก็บมาบวบได้เยอะมากเลยนะคะ ก็มีคะน้ามีกวางตุ้งมีมะนาว บวบได้เยอะมาก เราเก็บผักเสร็จแล้วนะคะ เรา จะพาไปเตรียมผักกันไปดูว่าเมนูที่เรา ผักที่เราเก็บไปวันนี้เราจะทำเมนูอะไรนะคะ FC คะตอนนี้เราก็เก็บผักพอแล้วนะคะ เราจะกลับบ้านกันนะคะ หลังบ้านทนายลุงพลขอลงคลิปนี้ไว้แค่นี้นะคะ เราเจอกันใหม่ในคลิปหน้า ฝาก FC ทุกท่านเข้ามากดไลค์กดแชร์แล้วก็กดติดตามให้ช่องหลังบ้านทนายลุงพลด้วยนะคะ สวัสดีค่ะ